ตีหนึ่งตีหนึ่ง
ประมาณเต็มที่ตีหนึ่งครับถ้าเสาร์วันเสาร์วันเดียวเลย
อ๋อ อ๋อวันเสาร์วันเดียวนะครับ
แล้วก็จะเป็นเช้ามืดวันอาทิตย์
คือ
ก็จะมีเส้นรอบเสือป่า
อ๋อ ก็คือปูกับพื้นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าฝนตกทำไงถามนิดนึง
ก็คือ
ตัวใครตัวมันใช่ไหม
ถ้ามีอย่างเงี้ยมันก็จะดีนะแบบมีหลังคาเงี้ยครับ
อย่างพวกตามริมทางก็
ตามมีตามเกิดอะพี่
อ๋อก็สนุกดีนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะครับก็คือ เย็นวันเสาร์นะ
วันเสาร์วันเดียวครับกลางคืนที่เมียงคืนนะมีวันเดียว
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
ใช่
อันนี้ สวัสดีนะครับ FC ทุกคนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมมาในช่วงกลางคืนนะครับคือประมาณ เกือบ2 ทุ่มแล้วนะครับวันนี้ผมจะมา เดินคลองถมนะครับในวันเสาร์นะครับวันนี้วันเสาร์นะ คือเขาจะมีไปจนถึงเช้านะครับ หรือเกือบเที่ยงของวันอาทิตย์นะครับคือตั้งแต่วันเสาร์นะครับ เป็นตลาดแบกับพื้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็น ของเก่ามือสองของ หายากอะไรประมาณนี้นะอันนี้ของถมของแท้เลยนะ ไม่ใช่ของถมปลอมนะครับ เขามีตั้งแต่วันไหนครับ มีถึงพรุ่งนี้เหรอครับ
แล้ววันกลางคืนเนี่ยมีแค่วันเนี้ย ถ้าพรุ่งนี้กลางวันก็
อ๋อ
มี
อ๋อครับผมขอบคุณครับครับ
อีกรอบหนึ่ง
วันนี้ฝนไม่ตกนะครับคือเขาขายกันยาวถึงโน่นเลยนะ
ขายยาวเลย
อ๋อเดี๋ยวเราเดินดูนะครับวันนี้ก็จะมีของแบบหายากนะครับ ของที่เราแบบหาไม่ได้นะครับแถวนี้นะ ขอบคุณนะครับ เนี่ยนะครับ คือ ต้องบอกว่าเขาขายกันตามข้างทางแบบนี้เลยนะ มีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมดูส่วนมากจะเป็นโทรศัพท์นะ รองเท้าก็มีนะ รองเท้านะครับ เดี๋ยวดูไปด้วยกันช้าๆนะครับผม โอ้ตลับเทปยังมีเลยอ่ะคือ นะครับ คือเทปเก่าก็มีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ยังฟังได้ใช่ไหมครับ อ๋อนะครับเดี๋ยวผมดูนิดนึง นี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยใครอยากมาหานะครับตอน กลางคืนวันเสาร์นะครับคือเขาจะมีขายแบบ อะไรก็ที่มันหายากๆอ่ะ ต้องมาที่นี่นะครับผม ตลาดวันเสาร์นะ ครับ คือ ต้องบอกว่า ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับคือ ของมันมีหลากหลายนะครับ ก็มีไฟฉายส่องด้วยนะ
ปืนนี้ครับ ก็ว่าไอ้การกู้ให้ มันกลับล็อกน่าจะ
ครับ
ต้องคนเล่นกัน
อันนี้ผมเดินเพิ่งจะมาแค่อุ๊ยขอโทษครับ ฝั่งหน้าคลองถมนะครับ ตรงนี้นะ วันเสาร์นะครับ เย็นวันเสาร์ โอ้เขามีเยอะมากเลยดูดิ โทรศัพท์ก็มีนะครับ พระเครื่องก็มีนะ คือแล้วแต่เราเลือกได้แล้วกันนะครับ โคมไฟก็มี อันนี้ขายถึงตอนเช้าเหรอครับ อ๋อครับผมแต่อันนี้เขามีถึงตอนเช้าเลยเหรออ๋อครับผม เดี๋ยวเดินไปถึงโน้นนะครับผม <laughs> นี่เด็กน้อยขายอะไรเนี่ย ขายพระอ่ะโอ้ พระยังมีเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ขยันมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราเดินต่อไปนะครับ ต้องขออนุญาตพ่อค้าด้วยนะครับ เพราะว่า บางเจ้าเขาอาจจะไม่อยากให้เราถ่ายก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ อันนี้แผ่น DVD นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ของใช้นะครับ มือสองรองเท้าเสื้อผ้า โอ้ มีเยอะเลยนะเนี่ย ขออนุญาตนะครับ รองเท้าก็มีนะครับผม ของสะสมของเก่านะครับ ของที่หายากนะ ขอโทษครับ ทุกเย็นวันเสาร์นะครับ ผมอาจจะยาวถึงเช้าวันอาทิตย์นะครับ โอ้ จอยเกมตลับเทปยังมีเลย เดี๋ยวขอดูตลับเทปนิดนึง ขอโทษครับ นี่ครับ ตลับเทปก็มีนะ ไม่รู้ม้วนเท่าไหร่เนี่ย
เขาบอก10 บาทครับ
เอา10 บาทนะครับ <laughs> ของชมพูฟุตตี้ยังมีเลยนะ โอ้โห10 บาทนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ วันนี้พาตะลุยกลางคืนนะครับ กลางคืน อาจจะมองไม่ค่อยเห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมมาในช่วงประมาณสักเกือบ2 ทุ่มแล้วล่ะ ไม่รู้มันยาวถึงไหนเนี่ย ดูกันไปยาวๆนะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับ เป็น ตลาดในช่วงกลางคืนนะครับผม เนี่ย อุปกรณ์ไอที ขออภัยนะครับ ถ้าวูบไปวูบมานะครับ เพราะว่า โอ้รองเท้ามือสองนะ ฝั่งนี้รู้สึกจะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้านะ ไม่รู้เขาขายคู่ยังไงนะ นะครับ นี่นะครับ โอเคครับเดินถึงตรงนี้ก็สุด ตรงทางเข้าตลาดคลองถมนะครับ ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเราไปเดิน ต่อไปฟากโน้นนะ เดี๋ยวผมข้ามถนนเนี่ยครับถ้าข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะ โอ้ ของสะสมของเก่าทั้งนั้นเลย นี่นะ พวกการ์ตูนพวก ส่วนมากก็จะเป็นของสะสมนะครับอันนี้เป็นตุ๊กตา สะสม เดี๋ยวผมมาดูฝั่งนี้แล้วกัน เนี่ยครับ คือเป็นของสะสมใช่ไหมครับ
จริงมีสวยวันนี้อีกแต่ว่า
อ๋อ
หมดไปเยอะวันนี้ไม่ได้เอามาค่ะไม่ได้ขายที่นี่ประจำ
ครับผม อ๋อ อ๋อครับผมพอดี
มาเฉพาะวันเสาร์
พาเพื่อนๆมาดูตลาดกลางคืนนะครับ
ใครได้แสงดีนะ
อ๋อครับผม <laughs> ก็แนะนำนะครับวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์นะ เขามีถึงตอนเช้าวันอาทิตย์ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาถึงกี่โมง ขออนุญาตนะครับ
พี่ผมขออนุญาตใส่รวมมาได้ไหม ได้ได้ เดี๋ยวหลายถุงเดี๋ยวพี่วาง
อันนี้ถึงเช้าไหมครับตลาด
ไม่ถึงครับ
อ๋อ เขาก็ขายกันบางคนก็4-5 ทุ่มนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมดูให้ดูนะ
206 1286
ของเก่าทั้งนั้นเลยนะ
163
ตลับเทปยังมีเลย เนี่ยเห็นไหม โอ้ ผมจะโดนเพลงลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ตุ๊กตานะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวผมเดินไวนิดนึงนะครับตรงนี้โอ้ขอโทษครับ เนี่ยครับเขาก็จะปูขายกันอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าพูดถึงว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะครับจริงๆแล้วหน้าฝนนะ แต่ว่าถ้าฝนมาก็คืออาจจะตัวใครตัวมันนะครับคือต่างคนต่างเก็บแล้วกันนะครับ
เนี่ยแบบว่าดึงตึงแล้วแบบ
นะครับ ก็ ส่วนมากก็จะปูกับพื้นอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะ เสื้อ ผมไม่แน่ใจว่ามือสองหรือเปล่านะครับ
เมื่อวานนี้ก็แรง
อาจจะเป็นมือสองก็ได้นะครับ โอ้ โทรศัพท์โอ้โหขออนุญาตนะครับโนเกีย เนี่ยครับหายากต้องมาหาที่นี่นะครับ
70 บาทค่ะ
<laughs> อันนี้เขาขายยังไงครับขอถามนิดนึง โนเกีย
ขออนุญาตได้ยังตายอ่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับ <laughs> เขาโหดนิดนึงนะครับพ่อขา พ่อค้าก็อย่างนี้นะครับก็คือ บางคนก็ให้ถ่ายบางคนก็ไม่ให้ถ่ายนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชม นิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขายถึงกี่โมงครับ ขายถึงกี่ทุ่มครับ อ๋อตลาดนี้มันถึงเช้าไหม อ๋อครับผมนะครับ ขอบคุณครับ พ่อค้าบางคนก็ใจดีนะครับบางคนก็อาจจะดุหน่อยนะครับเพราะว่าเขาก็ ต้องบอกว่าย่านตลาดคลองถมก็เป็นย่านของ ต้องบอกว่าของก๊อปของหนีภาษีของลักของอะไรมีหมดนะครับ คือก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับถ้า โดนเขา <laughs> โดนพ่อค้าเขาไล่ <laughs> เป็นบางเจ้านะครับต้องขออภัยนิดนึง เมื่อกี้ผมเกือบโดนแล้ว คือเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ผมจะพยายามถ่ายแต่ของนะครับอาจจะไม่ถ่ายหน้าคน นะครับ มาเดินตลาดกลางคืนก็อย่างนี้นะครับคือบางทีการมาถ่ายคลิปก็ลำบากนิดนึงครับเพราะว่า เราก็เข้าใจคนขายนะครับเพราะว่าเขาก็หาเช้ากินค่ำนะครับ ขายของเล็กๆน้อยๆบางทีก็ อาจจะเป็นของที่มันมาแบบสีเทาหน่อยนะครับ อันนี้พูดกันตามตรงนะครับ บางคนก็อาจจะเอาของตัวเองมานะครับก็ ดีไปนะครับผมก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคนซื้อนะครับว่าจะ เลือกซื้อยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาเดินเร็วๆหน่อยแล้วกันตรงนี้มันมืดๆนิดนึง โอ้อันนี้ของสะสมนะครับเป็นพวก โมเดลนะ โมเดลตุ๊กตานะโอ้โหเยอะมากร้านนี้ เดี๋ยว ร้านนี้เป็นโมเดลนะครับ เป็นโมเดลของตัวการ์ตูนดังนะครับ ก็เยอะอยู่นะเนี่ย มือหนึ่ง โอเคครับ คนเยอะ บางที่ผมก็อาจจะไม่ถ่ายนานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาด่า นะครับอันนี้เป็นร้านโมเดลนะ เป็นพวกของโมเดลของขาย ตรงนี้เดี๋ยว เป็นนาฬิกาแว่นตานะครับ ผมถ่ายไกลนิดนึงนะครับ อันนี้กล้องถ่ายรูปนะครับ โมเดลตุ๊กตานะครับ วันนี้เป็นรถเหล็ก น่าจะเป็นรถเหล็กนะครับ ก็ นักท่องเที่ยวก็มาซื้อเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยครับอันนี้ผมเข้ามาในซอย คลองถมแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องไปเดินฝั่งโน้นอีกนิดนึงอันนี้เดินดูข้างในก่อน ข้างในส่วนมากจะเป็นพวก โมเดลนะซอยนี้รู้สึกเป็นโมเดลตุ๊กตานะครับ โมเดลตุ๊กตาเยอะมากนะตรงนี้ เนี่ยนะครับคือฝั่งนี้จะเป็นพวกโมเดลมากกว่านะครับสำหรับท่านที่สะสม ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาฟลินสโตนนะครับ มิกกี้เมาส์ ตัวการ์ตูนดังๆนะครับที่นี่จะมีเยอะเลยนี่นะครับฝั่งนี้นะ สองฝั่งเลยนะผมว่านะเนี่ย หุ่นยนต์ต่างๆนะครับ ถ้าผมถ่ายใกล้ไม่ได้ก็อภัยนิดนึงนะ ผมกลัวเขาด่าผมไม่ใช่อะไรหรอก ผมพยายามเสาะแสวงหาแล้วนะเนี่ย คือเมื่อกี้เกือบโดนเตะแล้วเห็นไหม <laughs> ถ่ายไม่ได้ขออนุญาตเขาเป็นอย่างนี้แหละ โอเคครับ เราเดินต่อไปแล้วกันนะครับผมกลัวจะโดน นี่ครับอันนี้จะเป็นพวก เดี๋ยวผมแอบนิดนึงนะ ผมขออนุญาตแอบนิดนึง เป็นพวก กล้องถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินตรงนี้ดีกว่าริมถนนดีกว่า ตรงนี้มันไฟสว่างเกินไป อันตราย ดีครับ <laughs> อันนี้เป็นโปสเตอร์นะ คนก็มาเดินซื้อเยอะเหมือนกันนะผมว่านะกลางคืนอ่ะ ขอโทษครับขอโทษเดินชนเขา เดินไวนิดนึงนะครับ ตรงนี้มืดนะครับ ผมเดินมาจนถึงแยก SAB นะครับ ตรงนี้เรียกว่าแยก SAB นะ มุมนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าซะมากกว่านะ เดี๋ยวเราจะโค้งไปทางนี้นะตาม แยก SAB นะตรงนี้นะ แยก SAB ฝั่งนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาขายหรือเปล่า เนี่ยครับ พ่อค้าบอกว่าถึงกี่โมงนะครับ ถ่ายหน้าได้ไหม ถ่ายหน้า
ถึง
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
ประมาณเต็มที่ตีหนึ่งครับถ้าเสาร์วันเสาร์วันเดียวเลย
อ๋อ อ๋อวันเสาร์วันเดียวนะครับ
แล้วก็จะเป็นเช้ามืดวันอาทิตย์
คือ
ก็จะมีเส้นรอบเสือป่า
อ๋อ ก็คือปูกับพื้นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าฝนตกทำไงถามนิดนึง
ก็คือ
ตัวใครตัวมันใช่ไหม
ถ้ามีอย่างเงี้ยมันก็จะดีนะแบบมีหลังคาเงี้ยครับ
อ๋อ อย่างพวกตามริมทางก็
ตามมีตามเกิดอะพี่
อ๋อก็สนุกดีนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะครับก็คือ เย็นวันเสาร์นะ
วันเสาร์วันเดียวครับกลางคืนที่เมียงคืนนะมีวันเดียว
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
ใช่
อันนี้ขายอะไรบ้างครับ
ก็มีเสื้องานเก่างานใหม่
อ๋อเสื้อ เหมือน
กีตาร์
คล้ายๆกับเสื้อแบบเขาสะสมอะไรพวกนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
อ๋อครับคือนี่ครับก็สนใจก็อยู่ตรงนี้ประจำป่ะเนี่ย
ประจำครับ
อ๋อนี่สนใจ
ขายมานานแล้ว
สนใจ <laughs> สนใจมาเลย
แต่ก่อนอยู่หน้าโรงพยาบาลกลางแต่ย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยแยกสี่แยก
อ๋อ
SAB นะครับ
เออเดี๋ยวนี้มันไม่ถึงหน้าโรงพยาบาลกลางเหรอครับถึงไหม
ก็ เขาไปเขาไล่พี่ไม่ให้ขายไง
อ๋อครับเมื่อก่อนผมเข้าใจว่าถึงหน้าโรงพยาบาลกลางไง
จะมีแต่ก่อนมีทุกซอยเลยพี่
อ๋อเดี๋ยวนี้ไล่ก็อาจจะมีน้อยลงเนาะ
ใช่อยู่ตรงนี้มา2-3 ปีอะ
โอ้โห
ก็ตั้งแต่เขาไล่เขาก็ไม่ให้ขาย
อ๋อครับ ขอบคุณนะครับคือต้องบอกว่าเป็นคนแรกนะที่ผมถามเนี่ยคือส่วนมากเขาไม่ค่อยให้ถ่ายไง
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรพี่
เขาเหมือนกับเขาโมโหว่าเราไปถ่ายเขาทำไม
ใช่บางทีเขาก็ขายของเขาเหนื่อยบางทีได้มั่งไม่ได้มั่งเนี่ยพี่
อ๋อครับ อ๋อเข้าใจ ครับไม่เป็นไรก็คือพ่อค้าก็ อาจจะไม่อยากมีความเป็นส่วนตัวเนาะ
ใช่ ใช่ครับหลายเรื่องครับผม
โอเคครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าเขาขายอะไรบ้างนี่อันนี้ใช่ไหม
ของผมหมดเลยเนี่ยถึงเสา
อ๋อเนี่ยเหรอยาวเลยนะเนี่ย
เสาปูน
เออนี่นะครับของสะสมของ มือสองต่างๆอ๋อเป็นวินเทจนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู
เป็นแบบวินเทจร่วมสมัยอะครับ
เป็นเสื้อนะครับ อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ ขายยังไงครับอย่างนี้
ก็มีหลักร้อยหลักพัน
อ๋อครับผมก็คือแล้ว
จะมีงานเก่างานใหม่ไงพี่
โอ้เป็นงานแบบเหมือนของหายากนะ
ครับ
ครับผมเนี่ยครับถ้าสนใจแนวนี้นะครับก็
ก็เจอทุกเสาร์ที่
แยก S แยก
SAB
S A B นะ แยก S A B นะครับคือเขาขายอยู่ตรงนี้เลยพ่อค้าใจดีมากขอบคุณนะครับ
ครับผม
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเดินต่อไป เนี่ยครับเสื้อเขา คือต้องบอกว่ามันเป็นแนววินเทจนะครับแนววินเทจ คือพ่อค้าก็อาจจะมีอารมณ์เสียบ้างนะครับเพราะว่า อยู่ๆมีคนมาถ่ายคลิปนะครับก็อาจจะ มีประมาณว่าโมโหให้เราบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เข้าใจนะครับก็คือเราต้องรีบหนีเลย <laughs> เนี่ยครับ โอเคครับวันนี้เราอยู่ สุดแค่ตรงนี้ก็พอแล้วมั้งครับเพราะว่าผมไม่อยากเดินไปฝั่งนู้นเพราะว่าน่าจะไม่มีของเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็สรุปว่าทุกเย็นวันเสาร์นะครับอาจจะถึงประมาณสัก ตีหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนเช้าวันอาทิตย์นะครับเขาก็จะขายลักษณะนี้นะ สนใจก็มาเดินได้นะครับ เย็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์โอเคครับขอบคุณครับ